สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูนะคะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมการทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์น้อย เรื่องทอร์นาโดในขวด อ่าก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็มี อุปกรณ์จะมาแนะนำให้เด็กๆ อันแรกเลยอ่ะพูดพร้อมกันสีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
ข้อต่อขวด
ข้อต่อขวด
สร้างพายุทอร์นาโด
สร้างพายุทอร์นาโด
จะมีสองด้านนะคะ ต่อมาก็จะเป็น
น้ำ
น้ำเปล่า ขวดน้ำอัดลม
ขวดน้ำอัดลม
อ่าต่อมาเราก็จะใส่น้ำลงไปในขวดพร้อมกับใส่สีผสมอาหารก็จะกลายเป็นน้ำที่เป็นสีแบบนี้นะคะ อ่ะอันดับแรกเลยนะคะเราก็จะนำสี สีผสมอาหารเนี่ยนะคะ มาเทลงใส่ใน น้ำอ่าในน้ำที่มี อยู่ในแก้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำที่เป็นสีเนี่ยใส่ลงไปใน ขวด แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะนำข้อต่อ สร้างพายุพายุทอร์นาโดมาหมุนเข้าแบบนี้ แล้วก็นำขวด น้ำอัดลมที่เป็นขวดเปล่าๆนะคะนำมาต่อกันด้านบนแล้วหมุนเข้าหากันแบบนี้ ชึบ เราก็จะได้เป็นอะไรคะ
ทอร์นาโด
ใช่แล้วค่ะทอร์นาโด
แต่อันอื่น
ชาดาเป็นไงคะตอนนี้มีน้ำอยู่ในขวดทั้งหมดกี่ขวดคะ
สาม
อ่านับพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าขวดใช่ไหมคะ เราจะมา หาวิธีทำอย่างไรนะให้น้ำ ไหลผ่านนะคะกลับมาอยู่ฝั่งนี้ ใครจะเป็นตัวแทนเพื่อน
หนู
วินธิดา
หนูยกมือก่อน
ค่ะเก่งมากเอามือลงค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กออกมาสาธิตให้เพื่อนๆดูว่าทอร์นาโดในขวดนั้น ทำอย่างไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ น้องชยาพันธ์ค่ะ
เราเปิดสีนี้
อ่าได้ค่ะ ต่อมา น้องทุ่งค่ะรอเพื่อนก่อนนะคะ น้องทุ่งค่ะ อ่าน้องทุ่งเลือกเลยหนึ่งขวดครับ โอเคเลือกขวดนี้อ่ะ เด็กๆลองหาวิธีทำให้น้ำไหลกลับเข้ามาอยู่ฝั่งนี้สิคะ อ่ะทำเลยค่ะ
หนูทำได้
โอเค
ฝันนี้แต่ใช่ไหมได้ต้องเขย่าเขย่าเป็นแบบนี้
อ่า
มีมีทอร์นาโดด้วย
ว้าวเด็กๆดูนะคะเกิดอะไรขึ้นคะ
มันมีรูอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่าน้ำหมุนลงไปเลยเหมือนอะไรเลยคะ
ทอร์นาโด
ทอร์นาโด อ่าน้องทุ่งก็เช่นเดียวกัน
ได้ค่ะหนูจะหมดแล้ว
ไหมคะน้ำไหลลงสู่ด้านล่างแล้ว อ่า
ค่ะหนูจะหมดแล้ว
อ่าจากการทดลองนะคะก็จะสรุปได้ว่าอากาศเนี่ยเคลื่อนตัวสู่ตาของน้ำขึ้นสู่ด้านบนแล้วน้ำที่ไหลลงสู่ด้านล่างก็จะค่อยๆไหลลงมาจนเต็มขวดแสดงว่าอากาศนั้นมีตัว ตนนะคะอ่ะคุณครูจะสาธิตให้ดูอีกหนึ่งรอบ เห็นไหมคะ ดันขึ้นเสร็จแล้วน้ำก็จะค่อยไหลสู่ด้านในขวดลงมาสู่ด้านล่างจนเต็ม แสดงว่าอากาศนั้นมีตัว
ต้น
ตน เด็กๆเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ